สวัสดีครับ ช่องชีวิตที่บ้านเกิดชานุมานนะครับ เช้ามื้อนี้ก็ ฝนตกนะครับ พายุเข้าครับครับ พายุเข้ามาได้3 มื้อ4 มื้อแล้วครับก็แต่บ่ได้ตกแห้งนะครับฝนเป็นลิ่นๆปล่อยๆแต่ว่า ก็ตกมาตลอดเรื่อยๆนะครับก็บ่ค่อยได้เอางัวออกเมื่อกี้ก็เอาออกไปแล้วก็ตกมาอีกก็เลยเอาเข้านะครับ ย่านเป็นไข้นะครับ ก็เลยพามาชมเมืองคอกงัวนะครับ คอกงัวตัวนี้ที่แรกก็บ่แม่นคอกงัวหรอกครับ ผมเฮ็ดเป็นคอกไก่ แต่ก่อนผมมีคอกงัวอยู่ครับเฮ็ดอย่างดีครับเทปูนเทหยังนะครับ แต่มันใกล้บ้าน มันเหม็นก็เลยขยับออกมาจักหน่อยครับ ก็ยกพื้นขึ้นนะครับอันนี้เอาดินมาเทลง สี่รถครับ ดินมาลงสี่รถ แล้วก็ดัน เฮ็ดเป็นคอกงัวไปก่อนชั่วคราวนะครับว่าสิย้ายเอาไปไว้ทุ่งนาครับกลางทุ่งนาผมมีหน้าโน่นอยู่หั่นนะครับ มีหน้าโน่นอยู่หั่นก็สิเฮ็ดไว้หั่น แล้วก็ สิปลูกหญ้าอ้อมๆไว้ในหั่นเลยนะครับ มันก็สิง่ายต่อการจัดการเฮานะครับ ตัวนี้แม่มีคุณนะครับ เป็นลูกของ SK 536นะครับ ผสมกับ แม่เพิ่นเป็นไทยใหญ่ นะครับ ออกมาเป็นตัวนี้ครับ ตอนนี้ผสมในท้องเพิ่นผสม SK เอ้ยผสม KF31 ไว้นะครับ KF31 แยกเพศไว้นะครับ ก็ผ่านรอบแล้วครับ ผ่านรอบไปสองรอบแล้วครับ ผ่านไปสองรอบแล้วนะครับ ก็ขอกระชื้นจักหน้อยนะครับฝนตกช่วงนี้ฝนตกทุกมือเลยครับ4-5 มือต่อกันแล้วครับ ผมก็พามาเป็น ขอก ชั่วคราวนะครับ มันชั่วคราวก็เป็น ปีกว่าแล้วล่ะครับ ก็สิพามาเบิ่ง นี่ ตัวนี้เป็นลูกของ SK 536คือกันนะครับ แม่เป็นไทกี้สีขาว ออกมากับเป็นแดงกับบเข้มบจัดนะครับ แต่ก็ออกแดงอยู่ก็ไปเห็ดแม่พันธุ์ต่อไป ตัวนี้อายุประมาณ16 เดือนครับ ตัวนี้เป็น16 เดือน นะครับ ตัวนั้นเป็นลูกของ KF 68นะครับ พอเป็น KF 68แม่มันก็เป็นตัวนี้ครับ แต่ว่าตอนออกมาแม่บ่มีน้ำนมให้กินนะครับ ผมก็ ลองทดลองผสมลูกสองใส่ไว้นะครับ ตัวนี้ครับกิน ปึ๊บนะครับ ตัวนี้แม่เป็นไทยใหญ่นะครับ เป็นแม่เดียวกันกับแม่พุ่นครับ แต่ว่าพอเพิ่นเป็น CY 096นะครับตัวนี้ พอเป็น CY 096นะครับ มันก็หกเฮียเนี่ยครับ ผมเอาถังเอาไอ้ถัง200 ลิตรนะครับ เป็นเล็กนะครับ มาเห็ด เป็นห้างมันก็บดีแล้วครับ มัน ผ่านไป2 ปีกว่ามันผุครับ ผ่านไป2 ปีกว่ามันผุ มันก็เลย ใส่การบดีผมก็สิเปลี่ยนใหม่อยู่แล้วครับให้ผมใหญ่ อันนี้ใหม่ก็ผมก็สิเฮ็ดใหม่เบิดนะครับ อันนี้ถังหยังบ่ครับโอ้แต่ก่อนถังเป็นถังยางปลาครับของแม่ผมเป็นยางปลานิ่นขายครับ วันนี้ผมก็เปลี่ยนมา เฮ็ดเป็นหมองจุดไฟให้งัวนะครับไหลยุ่งให้งัว นะครับ ไหลให้งัว แทนนะครับ พอเวลาฝนเวลาหยังมันก็สิได้ยกนะครับ เพิ่นก็บ่เคยได้ค่อยอยู่ในคอกตลอด บัดนี้เพิ่นก็บ่เป็นตาอยู่นะครับ งัวก็ดี หุ่นอยู่ เพิ่นเห็นคนนำแหน่ เพิ่นครับ แม่เพิ่นยังบ่ เพิ่นนั้นกำลังบำรุงเพิ่นครับ เพิ่นนี่ ไปลองเบิ่งว่าใหญ่ขึ้นมาเพิ่นสิเป็นจั่งใดนะครับ เพิ่นสิเนื้อสิมา หนังสิมาบ่นะครับ แต่หนังนี่ย่นนี่ได้อยู่ครับ แต่ว่าเนื้อเพิ่นยังบ่มา ผมก็บำรุงยังบ่ถึงนะครับ คือกันกับลูกตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็ตัวผู้ ตัวนี้ครับ ตัวผู้ผมก็กำลังอัดอยู่ เนื้อบ่มา หนังบ่มาคือกันครับ กะว่าเบิ่งจักปีครับ ว่าเพิ่นสิมาบ่เนื้อหนังเพิ่นนะครับ คันมาก็สิลองเก็บไปเบิ่งนะครับ เฮ็ดพ่อพันธุ์ไปเบิ่ง เพิ่นก็เป็น F2 แล้วเนาะครับ ตัวนี้ ผมก็กำลังพัฒนาอยู่ครับ ผมจะได้จักสี่ห้าแม่นี่แหละครับ เลี้ยงไว้จักสี่ห้าแม่ ราคาดีๆแน่นะครับ ปล่อยออกแต่ละเทื่อก็ตัวละ 5-6 หมื่นจังซี้นะครับ คันได้ปล่อยปีละสามตัวนี่ก็ 50,000 นี่ก็ 150,000 นี่ก็โอเคครับ สำหรับงัวก็ได้ 150,000 เฮาเฮ็ดแนวอื่นอีกแน่นะครับ ปนกันไปนะครับ เฮาก็อยู่ได้เนาะครับ อยู่บ้านนอก โอ้ ฝนตกครับ มื้อนี้เฮ็ดหยังบ่ได้เลยครับ มื้อนี้ก็เลยถ่ายคลิปให้เบิ่งส่ำนี้ เอาคลิปสั้นๆส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ ผมฝากไว้ในเด้อครับ ช่องชีวิตที่บ้านเกิด ชานุมานนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ติดตามผมให้หน่อยเด้อครับ สวัสดีครับ